ผมเห็นสาขาลดลงไปเยอะเหมือนกันช่วงหนึ่ง
คือตัดใจเลยด้วยความว่าเราอยากจะเป็นแฟรนไชส์มาตรฐาน
ใช่ไหมครับ อา อาครับ
แล้วเราก็ได้เป็น1 ใน 10ธุรกิจแฟรนไชส์ต้นแบบ มีคนถามว่าทำไมเราถึงต้องขยายธุรกิจแฟรนไชส์
อืม
แล้วทำไมจะต้องทำให้เป็นแฟรนไชส์มาตรฐาน เพราะด้วยความที่เราอินมาก แล้วเราก็รู้สึกว่ามันต้องทำให้มันเป็นธุรกิจที่มั่นคง
ครับ
และส่งต่อให้ลูกให้หลานได้ คือช่วงนั้นนกจะเข้ากรุงเทพบ่อยไปเรียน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 เพื่อเอาความรู้มาพัฒนาธุรกิจตลอด
อือๆๆ ครับ
แล้วก็จ้างทีมบริษัทที่ปรึกษาที่เป็นแบบเบอร์ต้นๆของประเทศเนี่ยเข้ามาวางระบบอะไรให้หมดเลย
อืม
ซึ่งมันดีมาก
ครับ
คือเราผ่านมาทุกจุดที่บอกว่าพอมันล้มครั้งแรกหมด
เออ
แต่หมดนะตอนนั้นเรามีทรัพย์สิน
ครับ
เรามีองค์ความรู้เรามี
อืม
สาขาเรา
ประเด็นสำคัญคือเรามีความรู้เนาะ
มีรายได้ที่มันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ตอนนั้นเราก็ยังว่าเราไปได้ แต่สิ่งที่มันไม่เคยลดลงเลยก็คือรายจ่ายระหว่างเดือนที่มันยังเท่าเดิม
อืม
แต่ในขณะเดียวกันรายได้ที่มันลดลง
ครับ
มันก็เริ่มไม่สอดคล้องกัน ทีนี้เราก็เริ่มเบรกไม่ขยายแฟรนไชส์เลย เพื่ออะไรเพื่อที่มาวางระบบใหม่ก่อน
อืม
กลับมาทบทวนตัวเอง
อืม
กลับมาทำการบ้านใหม่
อือๆๆ
กลับมาวางระบบทุกอย่างใหม่ว่าถ้าจะไปรอบเนี้ยถ้าจะขยายแฟรนไชส์รอบใหม่
อืม อา
มันจะต้องทำอะไรบ้าง
อา